ค่ะเดี๋ยวก่อนเราจะทำตัวเรามาดู อันนี้ด้านหน้า อันนี้สาขาที่ทำคือเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะ มาง่าย อยู่ใกล้คอนโดเลย นี่ อันนี้คือโซนนวดหน้า นี่ อันนี้คือโซนนวดหน้า อันนี้คือแบบว่าเครื่องทำผิวนะคะ เรามา ทำสวยกัน อันนี้ห้อง Aoffy คุณพี่เปิดไฟให้หนูหน่อยสิ
เชิญค่ะ
โอเค แล้วก็มีช่างประจำช่างที่นี่นวดเก่งมาก จะนวดแบบไหนว่ามา นี่นะคะ อันนี้ที่ทำตัว คือออร่าไวท์เนี่ยมันคือผ้าห่มร้อน แต่แนะนำว่าช่วงมีประจำเดือนอย่าเพิ่งทำนะคะ เพราะว่าประจำเดือนมันเป็นเลือดเสียของผู้หญิงเราใช่ไหมก็อย่าเพิ่งทำ เมนหมดแล้วค่อยมาทำอะไรเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ ระบบขับถ่ายภายในของเรา เลือดสูบฉีดหมุนเวียนทำให้ผิวเปล่งปลั่งนะคะ บอกแล้วว่าสวยอะทาครีมอย่างเดียวไม่สวยนะ ต้องสวยเข้ามาจากภายใน แล้วก็ในการรับประทานอาหารก็ต้องทานคอลลาเจนหรือว่าคอลลาพัทนั่นเองอยากจะขาวสวยขาวใสแบบ Aoffy นะคะต้องปฏิบัติตาม Aoffy ทุกอย่างนะน่ารักจริงๆเลยแฟนคลับเรา ส่วนเรื่องลิปนะคะ เดี๋ยวพยายามจะนั่นให้อันนี้ที่ล้างตัวนะคะ แล้วก็จะมี โอ้วันนี้มีหลายหลายวิธีขั้นตอนมาก เดี๋ยวเราจะบอกกันไปเรื่อยๆ แต่ถ้าไม่หลับนะ หลับแน่นอนสบายมากเลยที่เนี่ยนะ เดี๋ยวจะทำหน้าทำ อะไรอีกโอ้ยเยอะแยะนะคะ นี่อันนี้คือเตรียมเตียงให้คุณแม่ เดี๋ยวเตรียมเตียงมาห่มแล้วก็จะแบบ การพาราฟินเนี่ยมีทั้งนิ้วทั้งเท้าเห็นไหมเยอะแยะไปหมดเลยทำออร่าไว้แล้วก็พอนวดทองคำเสร็จก็พาราฟินตัวต่อ